ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อที่เขาจะใช้จับปลากันแล้วนะครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ วันนี้มาจับปลากันใช่ไหมอ๋อมาอยู่กลางหุบเขาเลยนะ ข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับที่เดี๋ยวเราจะลงไปจับปลากันข้างล่างนี้นะครับซึ่งบรรยากาศรอบๆข้างนี้ก็ เต็มไปด้วยนะครับหุบเขามากมายนะครับตอนนี้ก็มีเด็กๆนะครับมาร่วมจับปลากับเราสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะลงไหมอ่ะจะลงไปจับหรือเปล่า ไม่ลงทำไมอ่ะ มันลึก เออว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นโอ้โห
นั่นนี่ลุงไป
น้ำมันลึก เออจะไปจับปลากันไหมเด็กๆสองคนนี้นี่ ไปไหม กระโดดลงนะ ไม่ลงเหรอไปไหม น้องแพลว ลงไหม ไม่ลงกินแต่น้ำแดงอย่างเดียว โอ้โห
ปกติโยนโยนไปโคมโคม
มาเยอะค่ะหรอแต่ไซส์ใหญ่ๆอ่ะเยอะนะไม่ใหญ่ตอนมันไม่เริ่มนะ
แล้วก็อันนี้ขึ้นมา ขึ้นมา
ใช่เหรอ
เออปล่อยดิ ขึ้นบ่าไปเลย
อ๋อ
หนูไม่เจ็บหรอแม่เจ็บ
สรุปซ้ายหรือขวาเอาดี
ๆ
นี่
ๆเออ อันนี้ลงมา
มีกันมีกันเริ่มมาอย่างหนุ่มสุด
ขึ้นหมดเลย
มีกันมา
ขึ้น ขึ้นหมดเลยก็ได้ไอ้ตรงนี้มันเล็กเดี๋ยว
เริ่มเริ่มมาแล้วอ่ะเริ่มจำได้ละ
ปูปุงอะ
ยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าที่
ได้หนึ่ง
สามโคม
ได้หนึ่งตัวแล้ว
เออได้ได้กินยัง สองโคมสองตัว พี่อาร์ตตัวโคมหนึ่งสามตัวพอดี
ต้องตีมาหน่อยเปล่า
ไม่ต้อง
ไอ้ลูกบนนั้นจะสุกแล้วเอาไม้สอย ร่วงไปเลย
เอาโก้มา ม้วน
เนี่ยเอาแหยังไม่ลงเนี่ย
อืมมันไม่ไปไหนหรอก กดไม่ได้ ค่อยๆเดินมา ขึ้นขึ้นขึ้นขอบฝั่งนี้ขึ้นขอบฝั่งนี้ เพราะก้อนหินมันอยู่ฝั่งนี้
โอ้โหเนี่ยก็จะแทบจะหลุดตีนแห่เหมือนกันนะน่ะอ่า ถ้าปลดเนี่ยหลุดตัวตัวอีกตัวหลุดเลยละ
เดี๋ยวผมจะไปกดมันจะน็อกน้ำก่อนนะคนมันเยอะ
หน้าเหรออีทอยบ่อีทอยบ่เจียนอันเนี้ย
เดี๋ยวนายขยันก็มาไม่จำไหนแล้ว
แม่คน
อืมได้ปลาแล้วเต็มเลย
ปลาเต็มถุง
สองโลสองโลสองโลอย่างเดียวอ่ะ ตัวใหญ่
ปลาใหญ่มันอยู่ที่ลึกๆนั่นนะ
เออ
ปลามาแล้ว อันนี้จะเป็น ไซส์ใหญ่ไว้ เผา ไซส์เล็กไว้ต้มนะ ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าในการออกไปหาปลาที่อยู่บนยอดดอยนะครับ ซึ่งการหาปลาเนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องที่นี่ แล้วก็ใช้เพื่อการทำมาหากินและการเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่มีความน่าหลงไหลและมีความสนุกสนานเป็นอย่างมาก ด้วยสภาพแวดล้อมที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติภูเขาลำธาร และป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับการมาทำกิจกรรมกับครอบครัวในช่วงหน้าร้อนได้เป็นอย่างดี สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้การติดตามรับชม ก็หวังว่าในคลิปถัดไปท่านผู้ชมก็จะให้การติดตาม แล้วก็ตามไปดูว่า ผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมอะไรในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ให้การติดตามและการรับชม ก็ ขอขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ